ท่านผู้ว่าการครับ ท่านผู้ว่าการมักจะพูดถึงปัญหากับความท้าทายใหม่ๆนะครับที่ทางธนาคารกลางนี้จะต้องเผชิญ และท่านก็พูดถึงว่าการตัดสินใจของธนาคารกลางเนี่ยนะครับจะต้องอาศัยบนข้อมูลนะครับซึ่งข้อมูลที่ท่านผู้ว่าการมักจะพูดถึงก็จะต้องเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับทันการและก็ถูกต้องนะครับและท่านผู้ว่าก็ได้พูดถึงว่า เรื่องของการจัดการข้อมูลในปัจจุบันในเรื่องของ Big Data เนี่ยเป็นทักษะที่ธนาคารกลางในปัจจุบันเนี่ยนะครับยังยังยังไม่มีทักษะเท่าไหร่นัก แต่ว่าจะเป็นทักษะที่สำคัญมากในอนาคต ผมก็เลยจะขออนุญาตก่อนว่าขอเริ่มต้นด้วยคำถามกว้างๆว่า Big Data นี่คืออะไร แล้วทำไมคนไทยตอนนี้ปัจจุบันถึงทั่วโลกเลยเนี่ยเริ่มที่จะให้ความสนใจกันเยอะมากนี่ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์พงศักดิ์ครับ Big Data ก็เป็นคำใหม่นะครับสำหรับหลายๆวงการรวมทั้งวงการธนาคารกลางด้วยนะครับ ถ้าจะพูดง่ายๆผมคิดว่า Big Data ในความเข้าใจของผมเนี่ยก็คือการใช้ข้อมูลที่มีอยู่เยอะมากข้อมูลที่มีความถี่สูงๆข้อมูลที่เป็นข้อมูลรายธุรกรรมนะครับเพื่อที่จะมาศึกษาการเปลี่ยนแปลงศึกษาพฤติกรรมต่างๆในในประเด็นที่เราสนใจเมื่อก่อนเวลาที่เราใช้ข้อมูลเนี่ยเรามักจะคุ้นในการเก็บสถิตินะครับให้ได้ตารางสถิติซึ่งก็เป็นตารางสถิติรายเดือนรายปีนะครับแล้วก็พยายามที่จะดูดูเหมือนเป็นยอดสรุปมานะครับแต่ในการศึกษาสนใจเรื่อง Data Analytics หรือวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยเราจะสนใจข้อมูลที่เกิดขึ้นบ่อยๆเกิดขึ้นถี่ๆนะครับที่จะมาแสดงให้ถึงเห็นพฤติกรรมต่างๆของของของคนที่เราสนใจได้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีพัฒนาการอยู่ สองสาม เรื่องที่ทำให้ข้อมูล มีความสำคัญมากขึ้นโดยเฉพาะข้อมูลที่เรียกว่าเป็นข้อมูล ในเชิง Big Data หรือข้อมูลที่มีปริมาณความถี่สูงเนี่ย
ครับ
อันแรกเลยผมคิดว่า คอมพิวเตอร์เนี่ยฉลาดขึ้น นะความสามารถในการประมวลผลข้อมูลเป็นล้านล้านรายการเนี่ยสามารถจะทำได้ทำได้เร็วขึ้นเมื่อก่อนเราอาจจะมีข้อมูลที่เก็บไว้แต่ว่าการประมวลผลเนี่ยใช้ใช้เวลาที่ค่อนข้างนานนะครับหรือต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่มีราคาแพงมาก
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันความสามารถในการประมวลผลของของคอมพิวเตอร์เนี่ยมีมีมีความสามารถที่เพิ่มสูงขึ้นมากนะครับคอมพิวเตอร์ฉลาดขึ้น
อืม อืม
อันที่สองคือการ ระบบฐานข้อมูลก็เก็บได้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 เยอะขึ้นนะครับต้นทุนถูกลงมากมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ อืม อืม ครับ
อย่างที่เราเรียกว่า cloud computing นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นเรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ที่จะทำให้ระบบการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยสามารถจัดเก็บข้อมูลได้หลากหลายมากขึ้นมีความยืดหยุ่นสูงขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับ
สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลในหลายๆรูปแบบได้มากขึ้นนะครับเวลาที่มีโปรแกรมใหม่ๆที่เข้าไปประมวลผลก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นด้วยต้นทุนที่ที่ถูกลงมากนะครับ
ครับ ถูกลง ครับ
แล้วประการที่สามเนี่ยผมคิดว่าชีวิตของพวกเราทุกคนเป็นชีวิตที่อาศัยกลไกที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
ครับ
นะครับเราลดในโลกปัจจุบันลดการใช้งานในชีวิตประจำวันที่เป็นเป็นเป็นกระดาษหรือเป็นเป็นเป็น
ครับ
manual นะครับเราลดพวกนั้นลงไปมาก
ครับ ครับ
หลายอย่างเป็นอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
ครับ
ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยในบางอุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
อาจารย์จองตั๋วเครื่องบินทุกวันนี้เนี่ยเมื่อก่อนไม่แน่ใจว่าอาจารย์ทันยุคตั๋วกระดาษ
ครับ อ่าทันครับทันครับ
หรือเปล่าทันนะครับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่รู้จักตั๋วกระดาษเลยนะฮะที่ต้องทำเป็นสลิปมีเป็นคูปอง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเวลาไปขึ้นเครื่องบินก็ต้องไปเช็คอินแลกเป็น
ครับ
boarding pass
ครับผม
เดี๋ยวนี้เราจองตั๋วเครื่องบินทางอินเทอร์เน็ตจ่ายเงินเสร็จนะครับเราเช็คอินผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือเดินขึ้นเครื่องบินไปได้เลย
ครับ ครับ โทรศัพท์มือถือเลย ไม่ต้องใช้กระดาษอีกแล้ว
ไม่ต้องใช้กระดาษอีกแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เวลาที่ทุกอย่างมันมาอยู่ในอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ฐานข้อมูลมีความสมบูรณ์ครบถ้วน
อืม ครับ
ถ้าศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือมีความเป็นความ rich ของข้อมูล
ครับ
มากขึ้นสามารถนำไปประมวลผลนำไปวิเคราะห์ต่างๆได้มากขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ
ในผมคิดว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงในช่วงทศวรรษหลังเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
จะเห็นชัดเจนว่าทำให้ทำให้ข้อมูลนะครับทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นข้อมูลรายธุรกรรมที่ที่สะท้อนพฤติกรรมของคนได้มากขึ้นคนส่วนใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็มีกลไกการประมวลผลและกลไกการเก็บข้อมูลที่ที่ถูกลงมากและมีความสามารถสูงขึ้นมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นโอกาสที่เราจะสามารถใช้ข้อมูลพวกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม ครับผม ดีขึ้น ครับครับ ครับ ครับผม ครับผม คือผมเห็นความสนใจของคนไทยในปัจจุบันก็จะเห็นในภาคธุรกิจค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ในภาครัฐหรือภาคของธนาคารกลางเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าอะไรที่ทำให้ธนาคารกลางเนี่ยถึงมาสนใจในเรื่องของการ อ่า เรื่องของ Big Data ตรงนี้ครับ
ครับในในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมากๆเลย
ครับ ครับ
นะครับโลกที่เรามักจะพูดกันว่าเป็นโลกของ VUCA นะครับ VUCA V ก็ volatile นะครับคือมีความผันผวนสูงมากนะครับ
อืม VUCA นี่คือ ครับ ผันผวนครับอืม
แล้ว U ก็คือ uncertain มีความไม่แน่นอนอยู่สูงเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็ U ก็คือ
ครับผม
uncertain
ครับ
C ก็คือ complex นะครับความเชื่อมโยงกันมีความซับซ้อนกันมากขึ้น
ครับ ครับ
ความสัมพันธ์ในระหว่างหน่วยธุรกิจต่างๆเนี่ยมันจะไม่เป็นไปแบบเหมือนเดิมละนะครับอย่างเมื่อก่อนเราทำนโยบายการเงินเราก็คิดว่าเราเพิ่มปริมาณเงิน
อืมครับ ครับ
ส่งไปที่ระบบธนาคารพาณิชย์ธนาคารที่จะปล่อยสินเชื่อเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับเมื่อธนาคารที่ปล่อยสินเชื่อเพิ่มมากขึ้นคนก็จะไปลงทุนไปบริโภคเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าธนาคารพาณิชย์ไม่ได้เป็นกลไกเดียวในระบบการเงิน
ครับผมอืม
นะครับมีทั้งตลาดทุนเกิดขึ้นแล้วก็ความเชื่อมโยงระหว่างตลาดทุนกับธนาคารพาณิชย์ก็เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆมันซับซ้อนมากขึ้นเพราะมันจะคาดเดายากขึ้นถึงผลต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม ความเชื่อมโยงมันซับซ้อนมากขึ้นใช่ไหมครับผู้ว่าครับ อืม อืม อืม
และอันสุดท้ายก็นำมาสู่ตัว A สุดท้ายคือ ambiguous ความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจน
ครับ ความไม่ชัดเจน
ความไม่ชัดเจนนะครับไอ้ไอ้รูปแบบที่เราเคยคุ้นชินเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ได้เป็นรูปแบบที่ที่ที่เราจะต้องเผชิญในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่โลกที่เราอยู่เป็นลักษณะที่เป็น
อืม ครับ
VUCA มากขึ้นเนี่ย
อืม
ก็ก็หนีไม่พ้นว่าเราต้องการความรู้และข้อมูลที่ที่ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับที่เราจะเข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยมันกำลังเกิดอะไรขึ้นจริงๆ
รวดเร็ว ครับ อืม ครับ
และเวลาเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับมันมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคนทุกคนหรือคนหมู่มากแต่อาจจะเกิดขึ้นกับ
ครับ ครับ
segment ของคนที่ต่างกันออกไป
ครับผม
นะครับอาจจะมีเช่นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับกลุ่มประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งนะครับกลุ่มประชาชนในต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับผม ครับ
ธุรกิจที่เป็น S ก็อาจจะมีผลกระทบแบบหนึ่งธุรกิจที่เป็น M ก็อาจจะมีผลกระทบอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการความรู้ความเข้าใจที่ลงไปในราย
ครับผม
segment ต่างๆหรือกลุ่มต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ต้องการข้อมูลที่ที่สะท้อนภาพต่างๆได้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
ครับผม
รวมทั้งข้อมูลที่จะเป็น
อืม
เป็นดัชนีชี้นำเป็น leading indicators ด้วยจะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆของหน่วยงานที่ทำงานทางด้านทางด้านนโยบายนะครับอันนี้อันนี้จะเป็นมิติที่หนึ่งในด้านการทำนโยบายนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับผม ครับ
มิติที่สองที่ท่านอาจารย์พูดถึงว่าในภาคธุรกิจเนี่ยเข้าไปไกลในเรื่องของการใช้ข้อมูล Big Data เรื่องสถาบันการเงินเนี่ยจะเห็นชัดนะครับว่าสถาบันการเงินเนี่ยจะใช้ใช้วิธีทำเรื่องพวก
ครับ อืมใช่ครับ อืม
Data Analytics เนี่ยมามานานแล้วนะครับหลายสถาบันเงินเริ่มมาเป็นเป็นมากกว่าสิบปีแล้วสถาบันเงินในประเทศไทยนะครับ
ครับ อืม โอ้ ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอนุมัติสินเชื่อ
อืมครับ
นะครับเขาดูพฤติกรรมของลูกค้านะครับ
ครับ
ซึ่งจะโยงไปสู่คือคือไม่ได้ดูแค่หลักประกันเป็นอย่างไรหรือไม่ได้ดูเพียงแค่ว่าความคุ้มค่าในเรื่องของกำไรผลการประมาณการกำไรจะเป็นอย่างไรแต่ยังมายังมายังมาสอบเช็คกับเช่นข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงๆธุรกรรม
ครับ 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 ครับ
ว่ามีเงินที่เข้าบัญชีมากน้อยแค่ไหนการเดินบัญชีของลูกค้าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ดูเปรียบเทียบกับลูกค้าที่มีลักษณะคล้ายๆกัน
ครับ ครับ
นะครับว่าพฤติกรรมจะของของความสามารถในการชำระหนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง
คือเขาดูพฤติกรรมทางการเงิน ของของลูกค้าใช่ไหมครับว่าพฤติกรรมการเงินนั้นจะสื่อสัญญาณว่าเขาจะมีลักษณะ
ครับ มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
มีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนอ๋อครับ
ครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราเป็นผู้กำกับดูแลเราจะต้องตามให้ทัน
ครับ ครับ
นะครับและจริงๆแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีฐานข้อมูลอยู่ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ
นะครับและเราสามารถที่จะทำได้ที่จะเห็นภาพของทั้งระบบ
ครับ
ไม่ใช่เหมือนที่สถาบันการเงินแต่ละแห่งทำก็คือจะเห็นภาพเฉพาะของสถาบันการเงินตัวเองหรือฐานลูกค้าของตัวเองนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
เพราะนั้นก็มีความจำเป็นที่ผมคิดว่าธนาคารกลางจะต้องให้ความสำคัญมากขึ้นหน่วยงานภาครัฐจะต้องให้ความสำคัญมากขึ้น
ครับผม ครับ
กับเรื่องของการการใช้ข้อมูลที่มีความถี่สูง
ครับ
นะครับการใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลลงรายละเอียดรายธุรกรรมที่เราเรียกกันว่าเป็น
ครับผม
Big Data
ครับ คือข้อมูลพวกนี้คือเป็นข้อมูลที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยมีอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ
ส่วนส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่เราก็คิดว่าในประเทศไทยเนี่ยมีอีกข้อมูลอีกหลายประเภทนะครับที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะนั้นเราก็พยายามที่จะที่จะแสวงหาแหล่งข้อมูลอื่นๆ
อืม ครับผมครับ ครับ ครับผม
นะครับที่เจ้าของข้อมูลก็มีความคิดมีหลักคิดคล้ายกันคือเห็นประโยชน์
ครับ ครับ
ของการใช้ข้อมูลพวกนั้นให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้นนะครับก็ได้มีการ
ครับผม
ทำความร่วมมือกันในการที่จะ
ครับ
มีการให้ใช้ข้อมูลเพื่อการศึกษาการวิจัย
ครับ
นะครับ
ครับ
ต้องต้องเรียนว่าหลายคนก็จะกังวลเวลาที่เราพูดถึง Big Data ข้อมูลรายธุรกรรมเนี่ย
ครับ
นะครับประชาชนส่วนหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจที่คนจะมาล่วงรู้
อืม ครับผม
ข้อมูลพฤติกรรมชีวิตของของเขานะครับนะครับแต่จริงๆในการเอามาใช้ข้อมูลเนี่ยเราไม่ได้สนใจหรอกว่า
ของเขาใช่ไหมครับครับ อืม อืม
นายกนายข
ครับ
เป็นข้อมูลของนายกนายขนะครับหลายข้อมูลเนี่ยจะไม่รู้ชื่อด้วยซ้ำไปว่าเป็นนายกหรือนายข
ครับ ครับ
แต่เราอยากจะใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลมาจากรายธุรกรรมเนี่ยสามารถที่จะมาเข้าใจพฤติกรรมของคนไทยพฤติกรรมของคนกลุ่มต่างๆที่อาจจะมีลักษณะ
ครับ
คล้ายกันได้แต่จะโยงไปลงไปไม่ถึงว่าว่านายกหรือนายขหรือนายคนะครับได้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 ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ
ครับครับ ครับผม
แต่นี้ก็ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า
อืม
ว่าเป็นเป็นเป็นอาจจะเป็นความไม่สบายใจนะครับของของประชาชนเวลาที่เราเห็นเรื่องพวกนี้มากขึ้น
ครับผม ครับครับ
นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันมันในในประเด็นนี้เนี่ยมันสะท้อนมาให้เห็นชัดว่าว่าการที่จะทำเรื่อง Big Data ในระดับประเทศเนี่ยมันมีจิ๊กซอว์หลายตัว
ครับ ใช่ครับอืม
ครับซึ่งซึ่งจะต้องทำ
ครับ
ตั้งแต่หน่วยงานต้นทางหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน
ครับ ครับผม
นะครับจะต้องเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็มีการวางแผนของการสร้าง
อืม
ระบบสถาปัตยกรรมข้อมูล
ครับ
นะครับในการเก็บข้อมูลเพื่อจะให้นำไปใช้ต่อได้เริ่มตั้งแต่การเก็บของตัวเอง
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับการเก็บของตัวเองว่าจะเก็บแบบไหนนะครับ
ครับ อะฮะ
นะครับจะจะเก็บอย่างไรเพื่อจะให้ข้อมูลพวกนั้นถูกนำไปใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ได้
ครับ ครับ
ได้ได้ได้อย่างลักษณะที่ลงรายละเอียดและเข้าใจพฤติกรรม
ครับครับ
นะครับ จะต้องมีกรอบที่เรียกว่าเป็น data governance นะครับกระบวนการกำกับดูแลการใช้ข้อมูล
ครับ ครับ
อย่างเช่นจะต้องไม่เข้าไปทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนเนี่ยรู้สึกว่ามีความเสี่ยง
ครับผม
นะครับเช่นการใช้ข้อมูลจะต้องไม่เข้าไปรู้ถึงชื่อ
ครับ ครับ
นะครับไม่ไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้นะครับ
ครับ ครับ
พวกเรื่องอย่างที่เราพยายามพูดถึงเรื่องกฎหมายเรื่อง Data Privacy Act ซึ่งหลายประเทศมีในประเทศไทยก็ยังขาดอยากขาดกฎหมายอันนี้อยู่
อืม ครับ อ๋อ ตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีอยู่ใช่ไหมครับ
ยังยังไม่มีครับเข้าใจว่ามีความพยายามหลายอันแต่ถ้าอาจารย์ดูอันหนึ่งที่ที่เราใช้คือเรื่องของ Credit Bureau
อืม อืม ครับผม
นะครับ
อืม
ฐานข้อมูลเครดิตเนี่ยอันนี้ก็เป็นการเริ่มใช้ข้อมูลรายธุรกรรม
ครับผม
มานะครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยมีกฎหมายที่ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
อยู่ในพรบข้อมูลเครดิต
ครับ
นะครับว่าห้ามเอาไปทำอะไรบ้างและถ้าใครไปทำที่ลักษณะที่จะทำให้กระทบกับสิทธิส่วนบุคคลนะครับก็จะมีโทษนะครับแต่เราต้องการกฎหมายที่จะถ้าเราจะใช้กันอย่างมากขึ้นในประเทศไทยนะครับใช้กันอย่างเปิดกว้างไม่ใช่ข้อมูลเครดิตจะต้องเป็นกฎหมายที่ที่สามารถที่จะครอบคลุมประเด็นเหล่านี้ได้
อืม ครับ อ๋อครับ ไม่ใช่เพียงแต่ข้อมูลเครดิตอย่างเดียว ครับ ท่านผู้ว่าเคยพูดถึงว่าเอออยากจะเห็นว่าเอา Big Data มาจับชีพจรเศรษฐกิจไทยเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ที่ท่านผู้ว่าพูดก็คือทางด้านตลาดการเงินสถาบันการเงิน ซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มี
ครับ
ข้อมูลพวกเนี้ยในรายละเอียดค่อนข้างมาก แล้วในการจับชีพจรเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็คงหมายถึงว่าภาคเศรษฐกิจส่วนต่างๆเนี่ยตรงส่วนนี้ Big Data เข้ามาเกี่ยวข้องได้ยังไงครับ
ครับถ้าศัพท์นักเศรษฐศาสตร์แล้วมักจะคุ้นเวลาที่พูดถึงการพยากรณ์ในศัพท์ที่เราใช้ว่า forecasting ก็คือมองไปข้างหน้าใช่ไหมครับตอนหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าธนาคารกลางบางแห่งเนี่ยใช้ศัพท์ที่เรียกว่า
Forecasting ครับ ครับ
nowcasting
ครับ
นะครับคือพยายามจะใช้ข้อมูลเนี่ยพยากรณ์ปัจจุบัน
พยากรณ์ปัจจุบันเหรอครับ ครับ
นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยกำลังเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
อืม ครับครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไปใช้ข้อมูลสถิติอย่างที่ผมเรียนเนี่ย
อืม
นะครับมันเป็นข้อมูลที่ย้อนหลังกว่าจะเป็นกว่าจะรู้เนี่ยอาจจะช้าไปสองสามปีมันเก่าไปแล้วนะครับแต่
มันเก่าไปแล้วใช่ไหมครับ ครับ
nowcasting คืออยากจะรู้เลยปัจจุบันเนี่ยมีอะไรมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง
อืม ครับ
ตัวอย่างเช่นนะครับเรามีเรามีเช็ค นะครับที่เคลียร์ผ่านระบบ clearing check ในทุกวัน
ครับ
นะครับจำนวนมากวันละเป็น ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นหลักหลายเป็นแสนฉบับนะครับ
ครับ
และเช็คนั้นก็มาจากมาจากทั่วประเทศนะครับ
ครับ
คือถ้าเราศึกษาข้อมูลของเช่นพฤติกรรมหรือลักษณะของเช็คที่เด้ง
ครับ
นะครับเช็คที่ไม่มีเงินจ่ายพวกนี้มันก็สะท้อนถึงสภาพคล่องของผู้จ่ายเช็ค
ครับ อืม ครับครับ
นะครับเช่นถ้าเราอยากจะรู้ว่าสภาพคล่องของเอ่อของของหน่วยธุรกิจในในระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ย
ครับ
ถ้ามาจากภูมิภาคที่ต่างกันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ
อืม ครับผม
เราสนใจเศรษฐกิจต่างจังหวัดเศรษฐกิจชนบทนะครับมันก็อาจจะสะท้อนมาจากจากจากลักษณะของเช็คตั้งแต่ตั้งแต่เช่นยอดยอดเงินเฉลี่ยของเช็คแต่ละใบ
อืม ฮะ ครับ ครับ
นะครับเราไม่ได้สนใจว่าบัญชีในกหรือในขอนะครับแต่เราดูว่าในบัญชีเดียวกันเนี่ย
อืม
นะครับเช็คก่อนที่มันจะเด้งนะครับมันมีพฤติกรรมอะไรบ้างเช่นยอดเงินเฉลี่ยต่อเช็คอาจจะลดลง อาจจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเพราะมันสะท้อนกับสภาพคล่อง
อ๋อ ครับ ครับผม
ของผู้ที่สั่งจ่ายเช็คนะครับเราเราเช็คที่เด้งเนี่ยพฤติกรรมการเด้งแบบไหนที่จะสะท้อนให้เห็นว่าว่าว่าจะมีอันตรายหรือมีภัยรุนแรงหรือมันเป็นปัญหาการขาดสภาพคล่องของ
ครับ ครับผม ครับ
ของทั้งระบบหรือว่าของจังหวัดนั้นๆหรือของภูมิภาคนั้นๆอะไรแบบนี้นะครับหรือข้อมูลอย่างเช่นเราเรามักจะสนใจเรื่องยอดสินเชื่อ
อืม
นะทุกสิ้นเดือนธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยข้อมูลว่ายอดสินเชื่อโดยรวมนะครับมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ
กับเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร
ครับ
แต่ถ้าเราอยากจะมองไปข้างหน้านะครับที่เป็นลักษณะที่เป็นดัชนีชี้นำเนี่ยข้อมูลยอดสินเชื่อเนี่ยอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่ดีที่สุดแต่ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของวงเงินสินเชื่อ
ครับ
เช่น มีลูกค้ากี่รายที่ได้รับการอนุมัติวงเงินสินเชื่อเพิ่มมากขึ้น นะฮะพวกนี้มันจะเป็นมันจะสะท้อนหลายอย่างนะสะท้อนว่าความมั่นใจใช่ไหมครับต้องไปเจรจาขอวงเงินนะครับเป็นลูกค้ากลุ่มไหนอย่างไรนะครับ
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
พวกนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเห็นทิศทางของเศรษฐกิจได้ได้ได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งข้อมูลที่ที่น่าสนใจมากอันนี้ต้องขอบคุณทางกรมศุลกากรนะครับที่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้ได้มี เอ็ม โอ ยู กับธนาคารแห่งประเทศไทยให้เราศึกษาข้อมูลของธุรกรรมการส่งออกและนำเข้านะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นรายการของการส่งออกของประเทศไทยซึ่งเราเอามาวิเคราะห์ได้
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับว่าการส่งออกประเภทไหนนะครับที่เป็นการส่งออกที่ที่กำลังจะ
อืม
มีทิศทางเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ
ครับ
เป็นผู้ส่งออกรายใหม่หรือเป็นผู้ส่งออกรายเดิมนะครับ
ครับผม
ต่อธุรกรรมการส่งออกแต่ละรายการเนี่ยนะครับเป็นขนาดใหญ่หรือเป็นขนาดเล็กมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของขนาดอย่างไรนะครับ
อืม ครับ
พวกนี้เป็นเป็นข้อมูลที่ทำให้เราเข้าใจสภาวะได้ได้ได้อย่างทันท่วงที
ครับ
มากขึ้นมากกว่าที่เราจะเห็นข้อมูลว่าเดือนนี้ผ่านไปแล้วยอดส่งออก
ครับ
เพิ่มขึ้นเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วหรือยอดส่งออกอาจจะติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ
แต่เราไม่เข้าใจไส้ในเลย
ไส้ใน
ว่า สองเปอร์เซ็นต์ พวกนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับมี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 บริษัทเป็นเป็นหลายหมื่นแห่งที่อยู่เบื้องหลัง
อื
นะครับและการเปลี่ยนแปลงพวกนั้นเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเฉพาะเดือนหรือคิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องหรือกำลังจะมีสัญญาณอะไรไหมที่จะที่เราจะต้องกังวลหรือสัญญาณอะไรบ้างที่เราอาจจะดีใจสบายใจวางใจได้บ้างนะครับ
ม ครับผม ครับ
พวกนี้คือข้อมูลที่เป็นข้อมูลรายธุรกรรมเนี่ยจะทำให้จะทำให้เกิดประโยชน์ได้
ครับ ครับ
แต่ก็ต้องเรียนอาจารย์ว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับอันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มต้นที่จะทำทำเรื่องเหล่านี้ธนาคารกลางหลายแห่งก็อยู่ในภาวะของการเริ่มต้นเหมือนกันนะครับเราอาจจะ
ครับ ครับ จุดเริ่มต้นเหมือนกันครับอืม
เราอาจจะไม่ได้เป็นผู้นำนะครับแต่เราอาจจะแต่มีธนาคารกลางที่เป็นธนาคารกลางชั้นนำในของของโลกไม่ว่าจะเป็น
อืม
Bank of England หรือ Federal Reserve นะครับหรือใน
ครับ ครับ
Monetary Authority of Singapore
ครับผม
ที่ได้เริ่มทำเรื่องพวกนี้มากขึ้นแต่ถ้าเชื่อว่าในกับบรรดา
ครับ
ธนาคารกลางของประเทศที่เป็นเศรษฐกิจ เกิดใหม่ emerging markets เหมือนกันเนี่ยเราก็ไม่น้อยหน้าใครเราอาจจะเป็นผู้นำด้วยซ้ำไปที่เริ่มมาทำเรื่องพวกนี้มากขึ้น
อืม ครับผม ครับ คือข้อมูลที่ท่านผู้ว่าพูดถึงเนี่ย ก็มักจะเป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้วตามหน่วยงานภาครัฐใช่ไหมผมเข้าใจถูกใช่ไหมคือว่าในแต่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้ว ทางธนาคารประเทศไทย มองเห็นว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ ที่จะมาวิเคราะห์กิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาพใหญ่ของประเทศ เพื่อที่จะมาตรวจสอบสภาพชีพจรเศรษฐกิจในในลักษณะที่เป็นทันเหตุการณ์ อันนี้คือที่ผมที่ท่านผู้ว่าพูดใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ท่านผู้ว่าพูดถึงว่าธนาคารกลางในต่างประเทศก็ได้เป็นกำลังเริ่มเริ่มเริ่มทำกันตรงนี้
ครับ
เท่าที่ผมฟังก็เหมือนเหมือนกับว่าเอ๊ะแล้ว Data ที่มันมีอยู่มากมายเนี่ยบริหารจัดการกับการวิเคราะห์เนี่ยมันไอ้ที่ทักษะที่จะต้องมีใหม่ๆนี่มันคืออะไรบ้างครับ
ครับผมมันจะเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าแหล่งข้อมูลถ้าถ้าก่อนที่จะตอบคำถามอาจารย์ผมถอยหลังนิดนึงว่าแหล่งข้อมูลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากแค่หน่วยงานทางการ
อืม ครับ อืม
แหล่งข้อมูลที่บางบางหน่วยงานใช้อย่างเช่นเข้าไปดูในในในอินเทอร์เน็ต
ครับ
นะครับ
อืม
เช่นถ้าอยากจะดูว่าธุรกรรมการขายบ้านมือสองเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
บางคนก็สามารถพัฒนาดัชนีที่ไปดูจาก ยอดการประกาศขายใบจอง ประกาศขาย
ครับ
คอนโดมือสองอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างสถิติพวกนั้นขึ้นมาได้
ครับ ครับ
แล้วก็แยกได้ด้วยว่าเป็นใบจองราคาประมาณสักเท่าไหร่นะครับขณะนี้ธุรกรรมอยู่กับคอนโดประเภทไหนหรือเป็นบ้านเดี่ยว
ครับ ครับ
ครับอยู่ในโซนไหนเป็นหลัก พวกนี้สามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์เข้าไป
ครับ
แล้วก็ไปดึงข้อมูล แล้วก็แบบประมวลขึ้นมา แล้วก็ติดตามได้ว่ากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ข้อมูลเพียงแค่หน่วยงานภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียว
อืม ภาครัฐเท่านั้น ครับอืม
นะครับอย่าง อาจารย์จะเห็นว่ามันมีมันมีมันมีหลายเรื่องนะครับที่ที่เราสามารถทำได้ในยุคที่เป็นยุคของโลกของข้อมูลที่มีมีความถี่ของข้อมูลสูงเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ที่เราจะต้องจะต้องพัฒนาหลายเรื่องนะครับ
อืม
เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของบุคลากร
ครับ
นะครับบุคลากรเนี่ยเป็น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 หัวใจเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ยากมากเพราะว่าในประเทศไทยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหม่นะครับ
ครับ
คนที่จะมาทำงานในวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็น Data Analytics เชิงลึกได้เนี่ย
ครับ
ครับหนึ่งจะต้องเป็นคนที่มีทักษะด้านสถิติดีนะครับมีความเข้าใจในเรื่องของการ
ครับครับ
การบริหารจัดการข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การหมุนข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ได้
ครับ
ให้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 ได้ตรงกับคำตอบที่ต้องการ
ให้ได้เห็นภาพที่น่าสนใจอืม
แต่แต่โจทย์แต่โจทย์ที่ยากเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าคนที่ทำสถิติเป็นต้องตั้งโจทย์เป็นด้วย
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องมีความเข้าใจว่าโจทย์ที่เราอยากจะรู้เนี่ยคืออะไร
ใช่ใช่
วิธีรูปแบบการทำธุรกิจที่เป็นอยู่เนี่ยคืออะไร
ครับ
ครับถึงจะสามารถเอาข้อมูลมาหมุนในรูปแบบต่างๆอย่างที่สนใจได้
ครับ
หรือถ้าเราอยากจะจัดกลุ่มประเภทของของลูกค้าประเภทของบริษัทที่ให้เป็น segment ต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ต้องมีความเข้าใจทางธุรกิจในระดับหนึ่งถึงจะถึงจะสามารถมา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 จัดข้อมูลหรือวิเคราะห์ข้อมูลหรือมาตั้งโจทย์ได้ตรงกับที่ต้องการนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งซึ่งก็ต้องยอมรับความจริงว่ายากที่จะหาคนที่เก่งทั้งสถิติ แล้วก็เก่งทั้งแล้วก็รู้รู้เรื่องของเรื่องของ business insights ที่จะสามารถมาจัดการพวกนี้ได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาบุคลากรที่ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็ต้องทำอย่างไรที่จะให้คนในองค์กร ซึ่งอาจจะมีความชำนาญต่างด้านกันเนี่ย
ครับ
สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับมีรูปแบบการทำงานที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็แล้วก็ใช้ประโยชน์จากทางข้อมูลต่างๆได้อย่าง
อืมกันครับ ครับ อืม
ได้ได้อย่างเต็มที่ เพราะรูปแบบข้อมูลมันจะไม่ใช่ว่าอาจารย์ตีตารางมาบอกว่าอยากจะได้สถิติแบบนี้แล้วก็ให้ฝ่ายฐานข้อมูลไปเขียนโปรแกรมดึงข้อมูลมาให้ได้เติมตารางให้เต็มอย่างที่ต้องการ
ครับ ครับ
การทำเรื่อง Big Data Analytics เนี่ยมันต้องทำงานลักษณะที่เป็นพันธมิตรคือทำไปด้วยกัน
ครับ
ครับ
อืม
ประมวลผลออกมาในแต่ละวันก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ด้วยกันว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่และที่สำคัญคือมันจะมีโจทย์ต่อเนื่องอีกเยอะ
ครับ ครับ
นะฮะมันจะไม่สามารถที่จะทำตารางบอกว่าทำตารางสถิติจบก็จบแล้ว
มันโจทย์ต่อเนื่องยังไงครับท่านผู้ว่า
โจทย์ต่อเนื่องเช่นเช่นถ้าจะถ้าถ้าออกมาดูว่าข้อมูลการใช้เช็คสมมตินะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พบออกมาว่าในอันแรกที่เรารันออกมา มีกลุ่มคนที่น่าสนใจว่าพฤติกรรมที่อาจจะสะท้อนดัชนีอะไรอาจจะคำนวณดัชนีอะไรบางอย่างออกมา
ครับ
แล้วแสดงให้เห็นสะท้อนถึงเรื่องของสภาพคล่อง
ครับ
นะครับพอมันออกมาแบบนี้มันก็จะเจอต่อต่อเนื่องว่า
อืม
แล้วเราเราแบ่งแบบนี้มันถูกไหมนะฮะไอ้แบบนี้ที่ถูกเนี่ยมันอาจจะสะท้อนธุรกิจที่เป็นเล็กๆเลยคือเป็นไมโครเป็น
ครับ
S เลย
ครับ
ถ้าเราจะไปทำธุรกิจสำหรับที่ขนาดใหญ่หน่อยนะครับ
อืมอืม
เเราจะต้องปรับดัชนีอย่างไรบ้างนะหรือการแบ่งกรุงเทพกับต่างจังหวัดมันเหมาะสมไหมจริงๆอาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่า
ครับ อืม
กรุงเทพกับหัวเมืองใหญ่เนี่ยกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตพฤติกรรมมันคล้ายๆกัน
อืม ครับ ครับอ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องแบ่งในในอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้น
คือ Data นี่มันมีหลายมิติใช่ไหมฮะมิติ
มันจะเป็นการทำ ไม่หลายมิติแล้วมันจะต้องเป็นการทำลักษณะที่เป็นพลวัตนะครับเป็นเป็น dynamics นะครับ
อืม อืมอืม อืม
ซึ่งหมายความว่ารูปแบบการทำงานข้ามสายงานวิธีการทำงานของเราเนี่ยก็จะต้องต้องต้องปรับรูปแบบการทำงานในองค์กรนะครับที่จะให้มีการมีการทำงานลักษณะที่เป็นพลวัต
ครับ ครับ
ต่อเนื่องด้วยกันระหว่างทางด้านฐานข้อมูลกับคนที่เป็นที่เป็นคนเจ้าของโจทย์
ครับผม
นะครับ เรื่องที่สามที่มีความสำคัญนอกจากต้องหาบุคลากรให้ได้นะครับปรับรูปแบบการทำงานแล้วนะครับเรื่อง
ครับ
Data Governance ก็สำคัญมาก
อืม
นะครับข้อมูลของเราหลายเรื่องเป็นข้อมูลที่มีความลับบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องต้องแน่ใจว่าไม่มีความลับที่รั่วไหลนะครับการเข้าถึงข้อมูลนะครับจะต้องมีกลไกที่รัดกุม
ครับ ครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่ต้องตรวจสอบได้ตลอดเวลาว่ากฎเกณฑ์กติกาที่เราวางไว้เนี่ยไม่มีใครที่ที่เข้าไปบิดเบือนกฎเกณฑ์หรือไปฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ต่างๆที่วางไว้นะครับ
อืม ครับ ครับ
อันที่สี่ก็ต้องแน่ใจว่าเรามีถังข้อมูลที่มีประสิทธิภาพนะครับทั้งโครงสร้างของข้อมูลและก็ความสามารถในการจัดเก็บที่จะเข้าถึงได้ด้วยโปรแกรมใหม่ๆนะครับโปรแกรมการวิเคราะห์ใหม่ๆแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับมีทั้งขนาดใหญ่คอมพิวเตอร์ของเราก็ต้องแน่ใจว่ามีความสามารถในการประมวลผล
ครับ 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 อืม ครับผม ครับ ครับ
ที่ที่ที่ดี
ก็ในวันนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับดีครับ
สวัสดีครับ